วันนี้เราจะพามาจัดสวนต้นปริกน้ำค้าง ใส่กระถางเซรามิกใบนี้
พอได้หินภูเขาไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเป็นใส่ดินลงไปเป็นดินผสมกับกากมะพร้าวด้วยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
เพราะว่าปริกเขาชอบน้ำใช่ไหม
ชอบน้ำเหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกระบองเพชร
พอใส่ดินลงไปพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขวดเขาลงดินค่ะนี้ ถ้าอยากให้สูงก็ใส่อีกนิดนึงค่ะ ใส่ดินอีกนิดนึง เราเลือกก่อนเราจะเอาตรงไหนเป็นด้านหน้า เลือกได้แล้วเราก็ใส่ดินลงไปเลย ระหว่างนั้นเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยผสมไปด้วยนะคะ พอปุ๋ยเสร็จแล้ว ใส่กันแมลงไว้ด้วยค่ะ
มันคือ
อุ๊ยหกหมดเลยค่ะ
สีชมพูใช่
สีม่วง
ม่วง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะกันจี
สักกันจี
ก็จะประมาณนี้ กระถางใบนี้กินดินจุมากเลยนะคะ
กระถางหนักเกือบ4 ขีด <laughs> ใบใหญ่ 3 ขีดกับอีก7 3.7 ขีด
อยู่ทรงนิดนึงค่ะ
กระถางสวย
สั่งกระถางได้นะคะ ที่ Cactus Happy Farm ค่ะ IG
ด้านล่างเลย <laughs> กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้ cactus ก็มีขายแต่ยังไม่ได้ลงรูปเลยนะคะ
เพจเพิ่งเริ่มเปิดเอง
พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะโรยหิน ลูกค้า request มาว่าเป็นสีขาวใส่หินเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตุ๊กตากันค่ะ นี่จะใช้ตุ๊กตาตัวนี้ผู้หญิง
นี่
กับตุ๊กตาเด็กผู้ชาย เดี๋ยวเราจะลองดูว่าจะทำยังไงให้เขานั่งได้
เตนเตนหาที่อยู่ให้ได้แล้ว
อ๋อมีกระต่ายหนึ่งตัวค่ะ
เอาสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง
โอเคไหมแต่ว่าเดี๋ยวกระต่ายเรา เอาหินโรย
หาที่อยู่ให้สัตว์เลี้ยงก่อน
เอาสีไอ้นี่แดงก็ได้นะ
ตะมุตะมิ
สงสัยต้องติดกาวแล้ว กาวเขานิดนึง
แอบติดกาว อยู่ไหม
ดูค่ะ แล้วก็จะเป็นเด็กผู้ชายตรงนี้นั่งอยู่ข้างล่าง
เป็นวิธีที่ดีไม่ต้องเสียบไฟ ได้แล้ว
โอเคไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งเล่นกับตุ๊กตามาสักพักหนึ่ง
สรุปก็คือให้นวลนั่งคู่กันดีกว่า เสร็จแล้วจ้า ถ่ายแล้ว
เคหยดน้ำค้างฟุ้งๆเด็กก็ฟุ้งไปด้วยค่ะอาบน้ำ
ฟุ้งน้ำให้หน่อย